กับ bet เองนะคะ บอกเลยว่าเข้าโคตรดี สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เอ้ย หน้าฟ้าตัวแพงดอกนี้ สองพันสี่ร้อยสามสิบ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจหมี่นะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ฮัลโหลกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจหมี่พารวย เออ วันนี้อยู่กันที่เกม Treasure of Aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำนั่นเอง มาด้วยงบประมาณ ห้าสิบ บาทรักษาทุกโรคนะจ๊ะ เออ มาถึงกับปรับ bet ขยับนิดขยับหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็รอหมุน auto ดูเชิงสักสิบแมตช์นะคะ มา มาดูกัน โอ้โห ดอกที่สองจัดไปนะคะ กระเพราหมูหนึ่งจานได้หรือเปล่านะคะห้าสิบบาทมาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เออ ขอไหลๆหน้าฟ้านี่ตัวแพงนะจ๊ะพี่จ๋ามา มา อุ๊ย หน้าเขียวครึ่งแผลสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทปะปะปะบาทมายังไงก่อนนะคะ โอ้โหสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย มาแล้วชุดมาแล้วหกร้อยยี่สิบเก้าบาท มาได้ยังไง เออ บอกเลยว่าแบบปลื้มปริ่มจริงๆนะคะ มา มาดูกันนะคะ โอ้โหสิบมา คิวมา หน้าม่วงลงแล้วนะคะ แถวแรกเป็นยังไง โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบนะคะ หน้าฟ้ามาต่อนะคะ ขอแบบไหลๆเลยนะคะ งานนี้นะคะ อุ๊ย สวยงามพระรามแปด เจ็ดร้อยห้าสิบหก โอ้โห กับเบ็ดห้าบาทนะคะ คุณผู้ชม พกมาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าจดจาดพระรามแปด โอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจมี่นะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย บอกเลยว่าแต่งง่ายตักดีตักทีแน่นอน มาสุดปัว โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ โอ้โห จัดไปค่ะวัยรุ่น ยังไง มาดูกัน โอ้โห เจลงแล้วนะคะ โอ้โห สวยค่ะ สวย ขอแบบไหลๆหน่อยนะคะ เอมาดอกนี้ เจ็ดสิบห้า บาท โอ้โห จัดไป หนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะคะ มาค่ะพี่จ๋า ตอนนี้นะคะ เกือบ สองพัน บาทแล้ว ขอขยับเบ็ดไปที่ สิบ บาท แล้วก็หมุนเองนะจ๊ะ เป็นสูตรของเจมี่เองนะจ๊ะ สล็อตทุนน้อยอย่างเราก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆขยับกันไปเด้อ เออ สูตรของเจมี่นะคะ ก็คือการเล่น การเล่น auto สลับกับ bet เองนะคะ บอกเลยว่าเข้าโคตรดี สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เอ้ย หน้าฟ้าตัวแพงดอกนี้ สองพันสี่ร้อยสามสิบ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับเจหมีนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลย จัดไป สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด สวยงามพระรามแปดจริงๆ โอเคนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เจหมีด้วยเด้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย